สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ตำมาพริกรอบที่สอง
พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพี่น้องโพะเนาะตำบักพริกรอบสองรอบสาม
กินโต กินโต
บ่มีบ่มีลูกบ่มี
อ่ะจริงบ่จริงบ่จริงบ่ <laughs> กูไม่ได้ฟัง
น้องสาวหล้ากำลังสิแกงปลาพี่น้องกำลังแกงปลากระทิง บ้านเฮาเอิ้นปลาหลาดเนาะ
กินโต
พ่อบอกว่าซินสำ
ไข่พร้อมได้ปลา ปลาโต เน้นน้ำขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
บ่นั่นต้นมันก็หลายอยู่
เออมันตอนใหญ่เนาะ
อืม
โอ้สิสุกเลยเด้นะไข่มันฟูละ
มันสิยากหยังปลา
คันน้ำเดือดเนาะ คันหม้อเดือดเฮาลงไปมันก็บ่คาวพร้อมคือบ่ใส่ใบมะกรูดนี่
ใช่บ่
ใบมะกรูดหรือใบมะนาวนี่
มันกุ
ใส่ก็สิเป็นหยังแต่เขาเจ้าต้มยำนั่นนี่ซะ หรือแกงแบบบ้านเฮาบ่ แกงบ้านว่าเฮาบ่ใส่
ใช่บ่
แล้วแต่ผู้แกง
ก็บ่ได้กิน ก็บ่ได้ซิมอีก
บ่อยากใส่ก็บ่ใส่
ไปแกงให้สิได้ สิให้เจ้าซิม ฉันไม่กินปลาอันเนี้ย
มีสองเมนูพี่น้องมื้อนี้อันนี้เมนูแรกเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเมนูสองนี่เบิ่งแหน่ อืมไข่เต็มเลย ปลาหลาด บ้านเฮาเอิ้นปลาหลาด โอ้ไข่
มันก็สุกแล้ว
เอาไว้ก่อนบ่ทันสุกดอก มันก็เอาลงเห็นว่าก็ได้
ให้มันดับกาวเนาะ
เออเอาใส่โลด
ใส่ก็สิเป็นยังไง
ใบกะเพราเออใบ ใบมะกรูดมันสิเป็นหยังแนวเขาใส่ บ้านเฮาน่ะเอิ้นอิหยังนะใบขี้หูดบ่
ใบมะกรูด
ใบมะหูด
มะกรูดใบมะกรูด
ใบมะกรูด
หอมเข้าสิ
ใกล้สิสุกแล้ว
อืมไข่มันน่ะสุกแล้ว
สุกแล้วมันน้อยเว้ย ยังแต่ตอนมันบ่ทันสุกดอก
อันนี้ก็จะเป็นหมูนะจ๊ะ ใส่สิ เอาเป็นบ่
บ่ สองอย่างก็พอแล้ว สิผัดหมูพร้อมพี่น้อง
ต้มน้ำใหม่นี่ว่าบ่
อันนี้ก็สิเป็นต้มหน่อไม้พี่น้องอื้อหน่อใหญ่ๆเลยหน่อไม้แกงซุ่มหน่อไม้กินซุ่มแต่มื้อนี้สิต้มซุ่มพี่น้องต้มสามชั่วโมงเลยเขยหล่าเอาไปกินแล้วยอดหนึ่งสำหรับเขยหล่าน่ะจืดแล้วแต่น้องสลาว่ามันยังบ่ทันจืดก็เลยต้มใหม่อีกมื้ออื่นบ่ได้สิได้กินบาดสามเทื่อต้ม
ผสมมาเล่นค่ะเนี่ยอืมแซ่บเลยมันผดแบบ
เอาแซ่บแล้วปรุง
ยังให้มันสุกก่อนค่ะมา
สุกแล้ว
ซีมึงได้ไหม
บ่แล้วแซ่บมันสิซีมันหยัง
หยุดก่อนผักอีตู่บ่นี่
เออผักอีตูน่ะ
ผักอีตู่ลงแล้วจ้า
เอามาเอามาเอามาเบิ่งบัดนี้พอแล้ว
เออเพิ่นว่าก็ให้มันอัฐะก็สิโป่งลงบ่
โอ้ยมันบ่ได้เป็นหยังเดะมันพอดีหอม
อืม
ส่วนหลายเขาเจ้าปรุงแล้วจั่งใส่เดะลางคนน่ะ
เพิ่นว่าก็ให้มันมาก่อนให้มันหักๆน้ำมันแตกคอยบีบลูกคอยบีบจับดีๆเด้อมันแตกซักตีนเด้อพอแล้ว
พอพอพอ
พอสิเต็มเลยค่ะ
สุกแล้วง่ายขึ้นมาเบิ่งดู
แซ่บเลยเนาะ อ่ายังเห็นไงเห็นงัก
มาอยู่ใส่ตอนปลาเฮานี่อืมไข่เน้นๆพี่น้องไข่เน้นๆผักเน้นๆโอเค
ที่เมืองบัดนี้เฮ้ย หลังจากสิใส่อันนี้
บัดนี้ก็ท่าเบิ่งเมนูต่อไปพี่น้องแล้วแล้วแกงปลานี่ใส่ผักอีตู่เนาะแซ่บๆเลยบัดนี้ก็คั่วน้ำมันก่อนพี่น้อง
ให้มันติดกระทะ
สักหน่อย คั่วน้ำมันบ่ให้ติดกัน
พร้อมเมนูเด็ดเก็ดย่านน้ำไปแล้วครับพี่น้องเอ๋ย
นั่นแล้วแน่
ลงแล้ว
มีเมนูลาวก็ต้องมีเมนูไทย
ใช่แล้ว
สองเลยสองเมนูเลยมีแกงอ่อม
หอมโชยเลยลง
หอมแล้วลงไปนี่
โอ้รับรองแซ่บ
คันไอแสดงว่าแซ่บเขาว่าเนาะ
ครับ
คันสมัครนะคันสมัครเลยแซ่บ
ใส่น้ำแป๊บนึงนิดหน่อยก่อน
โดย แล้วแต่ไผมักไผมักน้ำหลายก็ใส่หลายไผบ่มักก็บ่ใส่
เดี๋ยวตั้งไหม
โดยแต่ส่วนหลายมันต้องมีน้ำ มันถึงสิแซ่บพี่น้องเอ้ย
อ่าต่อไปปรุงเครื่องครับผม อันนี้ก็ได้เนาะ
โดยลุงได้อยู่ดอกลุง
ลูกช้อนใหญ่บวงใหญ่แท้ รสดีลงไป ชูรสลงไป ช่วย น้ำตาลทำ น้ำตาลยังไม่ได้เทใส่ ช้อนก็ได้
อืม ใส่ผัดก่อนลุงเอ้ย
อืม
เดี๋ยวค่อยเอาใส่ทีหลัง
เอา
มันบ่ออกบ่
ติดขัดนิดหน่อยพี่น้องเอ๋ย อืม อืมอ่าช้อนหนึ่งพอ เพื่อคนเขาไม่กินหวานไง
โดย
โอเคนะครับต่อไปก็นี่ ซีอิ๊วดำ
เพิ่มสีสันหน่อยหนึ่ง
ครับผม
ซีอิ๊วดำ
อืมซอสหอย มีบอก
สดสดน้อยนี่น่าสิพอดีหมด
หมด
บ่พอ
นี่พอ
พอดีพอบ่ลุง
ครับ
พอบ่อยากคักบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวเราเติมน้ำไปเพราะเรายังไม่ได้ใส่น้ำ
โดยเอาใส่น้ำลุงเอ้ยเออ
อืมแล้วก็เขย่า
เอาให้หมด
ใช่ครับ
ของแซ่บอย่าให้เหลือพี่น้องเอ้ย ใส่น้ำนำแม่น
หมดพอดีพี่น้องเอ๋ย เพราะงั้นเราต้องเติมน้ำอยู่แล้ว
โดย
ก็ใส่น้ำในนี้เลย พอดี น่า กรุบเลยทีนี้ โอเคกำลังดีขนาดนี้พอมีน้ำซดหน่อย
จังสิได้ลื่นคอเนาะเนาะ
ต่อไปพักสักครู่แล้วก็จะเอาถั่วลงนะครับผม
โดย
อืม พอถั่วใกล้สุกเราก็ใส่ใบกะเพราลงไปตบท้ายก็จบ
เลยก็เรียบร้อยบ่ลุง
พิธี ชิมแล้วก็จบพิธีได้ครับผมเรียบร้อย
อืมโดย บ่ยากเนาะ
ครับ
เมนูง่ายๆง่ายๆสุดๆเนาะผัดกะเพรา
คือผัดกะเพราง่ายๆที่สุดแล้ว ครับ
เครื่องมันก็บ่ค่อยหลาย
อันนี้รสชาติแล้วแต่เราจะกินหวานกินเค็มกินอะไรแบบไหนแล้วแต่ก็เราก็ชอบเราก็แต่งเอา
โดย แม่น
รอสักครู่นะครับ อืมชิมเอา เค็มมากแล้วก็ไม่นั่นมาก ถ้าทำจืดพอดีมันแก้ง่ายถ้าทำเค็มแล้วมันแก้ยาก
แก้บ่ตกเลย
ครับต้องใส่ไงมันก็ไม่ไม่ work
แม่นคิด
ถ้าเค็มเกินมันกินไม่ได้นะ
เอาน้ำเอาหยังใส่ก็คือเก่าคันว่าเค็มนะ
ครับเพราะรสชาติมันยิ่งจะจางมาเรื่อย
โดย มันถือว่าบ่ได้แล้วนะคันเค็มนะคันจางนะปรับปรุงง่าย
ๆครับ ใช่ถ้าตัวจืดพอดีพอดีสามารถใส่น้ำปลาใส่อะไรเพิ่มมันก็โอเค
แม่น
ครับ
สักครู่พี่น้อง
ถั่วเราใกล้จะ
อ่า
สลบแล้วพี่น้องเริ่มโอเคแล้วเนี่ย ถั่วเริ่มได้แล้วครับ เนาะ ประมาณขนาดนี้
กำลังดีเนาะลุงเนาะ
ครับถั่วกำลังเริ่ม
โดย
สุก
ถ้าแต่ใบกะเพราลงพี่น้องเอ้ย
ครับผม
ก็แม่น ตักข้าวได้โลด
ใช่ครับผมนี่ ต่อไปเมนูสุดท้ายลงใบกะเพราเลยครับผม
นี่
พร้อมเสิร์ฟ
คือ สุกพิสุด คือพิธีสุดท้ายแล้ว
ครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วนี่
พร้อมเสิร์ฟแล้ว
เสิร์ฟเกม
ฝนก็ตกมาเรื่อยๆ นี่โอ้ยหอมหอยๆเลยพอดี กลิ่นมันกับ ปิวมาทางเฮาอีก หอมหอยๆเลย
หอมเลยใช่ไหม
ดูหนูหอมเลย
ทำแบบทำแบบหิวข้าวเลย
หิวข้าวเลย
อ่าพร้อมเสิร์ฟแล้วครับผมเรียบร้อยครับนี่ไง
เรียบร้อยพี่น้อง
นี่เห็นไหมนี่
นี่
ใกล้ๆหน่อยครับผม
ใส่ลง นี่
นี่
เรียบร้อยพี่น้อง
ครับผมผัดกะเพราห้มูครับผม
โอ ยแซ่บแซ่บแซ่บมาเด้อกินนำกันพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมพี่น้องแซ่บๆมากินนำกันพี่น้อง ผัดกะเพราสบายด
สวัสดีครับ
ี